จักรวาลนี้เป็นของเธอแล้วจ้า Miss Universe Thailand 2023 แอนแอนโทเนียจากนครราชสีมานะคะ โดยแอนแอนโทเนียนะคะ เธอก็เป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยคว้าตำแหน่ง Miss Supranational 2019 มาแล้ว เกิด 2 พฤศจิกายนปี 2539 นะคะทุกคน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากหลักสูตรนานาชาติสาขาวิชาการตลาดและประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ใครที่เคยดูรายการ The Face ก็อะไร The Face Thailand อะเธอก็เคยลงเหมือนกันนะในซีซั่นที่ 1 นะคะ ผ่านเข้ารอบ 15 คนด้วยนะ ตอนนั้นเป็นลูกทีมของคุณพลอยเชอร์มานนะคะ แต่ก็มาตกรอบในสัปดาห์ที่ 7 ค่ะ และรางวัลที่สร้างชื่อให้กับเธอนะคะ ก็คือการไปประกวด Miss Supranational 2019 นะคะ เป็นตัวแทนจากประเทศไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองด้วยนะคะทุกคน ก็เอาใจช่วยเธอต่อไปนะคะ เพราะว่าจะต้องไปประกวด Miss Universe 2023 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ต่อไปค่ะ แต่ขอนอกเรื่องนิดนึง คือติดตาตรึงใจกับผมอแมนด้ามากพวกเธอ ชอบชอบมาก ผมยาวผมตรงสวย